สวัสดีครับทุกคนผม FARN ATHICHON Channel นะครับ หรือว่าใน TikTok ชื่อว่าไทเดียวออนทัวร์นะครับ ขออนุญาตปิดแฟลชแล้วนะ ครับ วันนี้เราจะไป ขอประเดิมคลิปแรก ของหน้าหนาวแล้วก็คลิปแรกของปีนี้ด้วยนะครับ คลิปแรกเลยคลิปแรกของช่องเลยก็คือวันนี้เราจะไป บ้านผาหมีนะครับ บ้านผาหมี บ้าน ผาฮี้นะครับ แล้วก็ดอยช้างมูบนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แม่จันนะครับ อยู่ที่แม่จัน ติดไฟแดงอยู่ครับไฟแดงที่2ของแม่จันนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่แม่สายนะครับขึ้นทางแม่สายขึ้นทางอำเภอเมืองนะครับไม่ได้ขึ้นทางดอยตุงนะ เราจะไปผาหมีกันก่อนนะครับ แต่ละขับไปนะครับข้ามกันจะกลับ ครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่ปากทางเข้าดอยผาหมี ที่หนึ่งนะครับ อีกที่หนึ่งจะอยู่ตรงแม่สาย ซอยเทศบาล5อันนี้เป็นทางเข้าหลักนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปทางนู้นนะครับ ดอยผาหมีนะครับปากทางเข้าละ ถนนใหญ่อยู่ข้างหลังเรานะครับเรากำลังจะมุ่งหน้าไป นะครับเรากำลังจะมุ่งหน้าไป โอเคเดี๋ยวถ่ายทางให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับทาง ที่เราต้องขับรถไป นะครับไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะน้องเอ็มนะครับน้องเอ็มลูกรักนะครับน้องเอ็มลูกรัก รอบนี้น้องจัดเต็มนะครับรอบนี้จัดเต็ม รอบนี้จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับแค่เปลี่ยนท่อเป็นท่อเดิมนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม ถอดแต่อารมณ์ออกแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวผิดกฎหมายโอเค ครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อ เดี๋ยวแวะถ่ายรูปแป๊บนึง แล้วก็เดินทางกันต่อนะครับโอเค ไปครับเจอกันครับ โอเค ตอนนี้เราจะถึงผาหมีแล้วนะครับ ดินถล่ม ผาหมีนะครับ หนักมากๆเลย นะขออนุญาตจอดรถนะ จะถ่ายดู ดูแล้วช่วงฝนตกหนักนะครับ ดินสไลด์นะ อันตรายมากเลย นี่ครับ พีคจริงๆพีคกว่าคิดพีคกว่าที่ผมคิดไว้คือ ที่คิดไว้คือแค่ว่าแบบ ยังไงอ่ะ แค่คิดไว้ว่าแบบแค่ชัน แต่ไม่เลยเจอดินถล่ม ต้นไม้หักนะครับโอ้โหหนักมากเลย หนักจริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวขอขับรถต่อนะครับบ๊ายบาย ตอนนี้เราจะไปผาหมี ครับผม ตอนนี้เราได้ถึงผาหมีเป็นที่เรียบร้อย เป็นคาเฟ่หนึ่งนะ ชื่อว่าอะไรนะ เลโย หรือลาโยน่าจะลาโยนะลาโยคาเฟ่เดี๋ยวขึ้นชื่อ เดี๋ยวตัดชื่อส่งให้นะครับ ลาโยคาเฟ่โอเค ตอนนี้ได้จอดรถเป็นที่เรียบร้อยนะขออนุญาตเดินเข้าไปนะ หนังได้ไหมครับ หนังได้ไหมครับ ได้ครับไม่มีปัญหา โอเคกาแฟรออีกแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แลนด์มาร์คแล้วนะ จุดที่ทุกคนมาถ่ายรูปกันนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปกันเดี๋ยว แปะฝาก แปะมาฝากนะครับโอเค ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึง โอเคครับจาก พักกันหายเหนื่อย ที่ อาโยคาเฟ่ ผามีนะ พักกันแป๊บหนึ่ง ได้อเม เย็นมาแก้วนึงนะครับคั่วกลางกลางข้อจิ้ม รสชาติไม่แย่นะ โอเคเดี๋ยวขับรถต่อไป ที่ผาฮีนะ อาจจะไม่ได้ถ่ายช่วงขับรถนะ ขอใช้สติ ในการขับรถแป๊บนึงนะ โอเคเราตัดภาพไปที่ ผาฮีแล้วกันนะครับ อีก7 กิโลนะครับเจอกัน อันนี้ หลังจากตัดภาพนะครับอันนี้อยู่ในช่วง เที่ยว อันนี้คือภาพที่ได้มาจากการเที่ยว บ้านผาฮี ภาพอาจจะมีน้อยนะพอดีว่าตอนนั้นแบตจะหมดแล้วตอนนี้ผมอยู่บ้านเรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่บ้านละ ลงมาละ ถึงประมาณ 10 โมงกว่าๆนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์นะครับกดใจกด follow ให้ด้วยนะครับผมจะลงใน TikTok กับ YouTube นะครับ เดี๋ยวขอเวลาไปตัดเพิ่มก่อนนะครับผม สวัสดีครับ